หลังจากที่เราเรียนเรื่องการอ่านแล้วก็การเขียนจบไปแล้วนะคะม.2 เราก็จะขึ้นหน่วยการเรียนรู้เกี่ยวกับการฟังการดูแล้วก็การพูดนะคะ ทีนี้อันดับแรกก็คือวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนรู้ก่อนว่าในเรื่องการฟังการดูเนี่ยเราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนไม่จำเป็นต้องจดก็ได้ แต่ขอให้นั่งเรียนรู้ไปพร้อมๆกันจนจบคลิปนะคะ หลักการฟังและการดูสื่อนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับความรู้พื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบของการสื่อสาร ที่จะต้องมีผู้ฟังสารแล้วก็ผู้พูดนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเรียนเกี่ยวกับความสำคัญในการฟัง การดูมารยาทต่างๆนั่นเอง สื่อในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็จะแบ่งได้เป็น 3 อย่างก็คือสื่อพิมพ์ สื่อพิมพ์ก็จะเป็นวารสาร หนังสือพิมพ์ บทความต่างๆ วิทยุกระจายเสียง สื่อสังคมออนไลน์ ตัวนี้ก็จะเป็นสื่อที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ต่อมาหลักการฟังและการดูสื่อนะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการฟังกับการดูเนี่ย ดูยังไงให้มีประสิทธิภาพ ฟังอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ หลังจากนั้นเราก็จะมาวิเคราะห์จากสื่อที่เราฟังแล้วก็ดูกันนะคะ ต่อมาเรื่องสุดท้ายเราก็จะสรุปบทเรียนให้นักเรียนฟัง เพราะฉะนั้นวันนี้ยังไม่เข้าเนื้อหาอะไรมากมายนะคะ ให้เรารู้พื้นฐานไปก่อนว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร ทีนี้คุณครูมีสถานการณ์ให้นะคะ ให้นักเรียนดูภาพ เสื้อม่วงบอกว่าทุกคนนางน่ะเป็นคนใจยักษ์ใจมารแหละ คำน่ะตัวนี้ก็คือเป็นเสียงต่ำนะคะ เขาไม่ได้เขียนผิดนะ ป้าเสื้อฟ้าก็บอกว่าเรื่องอะไรเนี่ย เจ๊เสื้อม่วงบอกว่ายังจะทำไข่สื่อฉันตามดูเธอตลอดนั่นแหละ ไข่สื่อตัวนี้ก็คือเหมือนกับว่าอย่ามาทำไข่สื่อคืออย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่องนะคะ ไข่สื่อแปลว่าทำตัวไม่รู้เรื่องนั่นเอง คุณป้าเสื้อฟ้าก็เลยบอกว่าอ๋อบทบาทแม่ยายมหาโหดที่ฉันแสดงในละครก็คือสรุปง่ายๆก็คือเจ๊เสื้อม่วงเนี่ยเหมือนอินกับละครนะคะทางภาพข้างล่างเป็นภาพของที่ป้าเสื้อฟ้าเนี่ยเป็นแสดงละครและบทเป็นแม่ยายโหดนั่นเอง นะชาวบ้านสองคนก็บอกว่าเจ๊กิมนี่อินกับละครทุกเรื่องเลย ผู้ชายก็เลยบอกว่าใครเล่นบทนางร้ายเนี่ยก็โดนว่าหมดนั่นแหละนะคะ เสื้อม่วงก็บอกว่ามาช่วยกันก่อนสิเพราะฉะนั้นนะคะจากสถานการณ์นี้จะเห็นได้ว่า เจ๊เสื้อม่วงเนี่ยรู้สึกอินกับละครมากเกินไปแยกแยะไม่ออกในการดูโทรทัศน์การดูละครต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฟังหรือการดูละครต่างๆรู้สึกว่าเข้าถึงตัวละครมากจนเกินไปจนไม่สามารถแยกแยะได้อยู่ดีๆมาเจอเขาที่ตลาดก็ไปว่าเขาเลยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการฟังการดูที่ มีความบกพร่องนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถแยกแยะได้ว่าไหนชีวิตจริงไหนชีวิตในละครนะทีนี้คุณครูนะคะมี ตัวอย่างคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการฟังแล้วก็การดูนี่แหละ ถ้า เราฟังหรือดูไม่หมดจะเกิดอะไรขึ้น จะมีปัญหาอะไรตามมานะคะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับเจดานะคะ เจดาตลาดแตกหลายคนเคยเห็นบ้างแล้วตาม IG TikTok ต่างๆ แต่ถ้าใครยังไม่เคยดูเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะคะ
ไอ้หนู เพลงมึงจะบิ้วไปไหน มาเก็บค่าแผงไม่ได้มาลบ อีกก็เหมือนกัน ทำอะไรกับโทรศัพท์น่ะมึงร้องไห้มา
คลิปมันเศร้าครับเจ๊
เปิดประตู อ้าวเฮ้ยยังไงกันตายตายตายไม่ต้องแล้วเรื่องความสะอาดบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วพวกเธอนะเตรียมไว้เลยนะค่าเช่าแผงอ่ะเดี๋ยวฉันจะมาจัดการฉันเตือนแล้วนะแล้วนี่อะไรเศษดินอะไรเนี่ยฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าทำให้มันสะอาดกว่านี้ไม่รู้เรื่องเลยแม่งายไม่ต้อยไหนค่าเช่าแผงฉัน ไม่ต้องมาทำตาน่าสงสารเลยเร็วๆไม่ต้องมาทำหน้าแบบนี้ ไอ้ออสค่าเช่าแผงอยู่ไหน ค้างมากี่วันแล้วเนี่ยฮะบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ค้างจะให้หรือไม่ให้อยากตายใช่ไหม ขอบใจ แล้วค่าเช่าล่ะ ก็แค่เนี้ย ฉันบอกแล้วใช่ไหมอยากขายต่อไปที่เนี่ยอยากขายต่อไปเลย
ไม่มีอะไรเจ๊เจ๊อย่าเลยเจ๊ เฮ้ยเจ๊เจ๊อย่าไปนะ ทำอะไรเจ๊เฮ้ย
เห็นแล้วขึ้นรัว
มึงจะด่ากูได้ไงวะ
ยกให้หมดเนี่ยเอาให้หมดเลยเนี่ยแล้วกลับมาเอาที่เหลือนี่3-4 ถาดเนี่ย เอาไปทางนี้ตามไม่มาไปทางนี้ทางนี้เดินมา
ขยะสังคมกดขี่คนจน
เจ๊โรคจิต
คนถูกประณาม
หิตไร้มนุษยธรรม
ป่าเถื่อนที่สุด
กำตามทันแน่
ถั่วสาบแช่
เจ๊ง
เกลียดมัน
จิตแน่
เกลียดมันเกลียดมัน
เกลียด เกลียด
เฮ้ย เจ๊ดังแล้วว่ะ3 วันล้านวิว
ทำอะไรกันสองคน วันๆไม่เคยทำงานที่มันมีประโยชน์เลยนะ และเลิกเล่นได้ทีได้ไหมโทรศัพท์เนี่ยเอามานี่ดิ ไม่รู้วุ่นวายอะไรกับมันนักหนาไอ้โทรศัพท์พวก
เอาไงดีเจ๊
ทำทุกอย่างเหมือนเดิม
เก็บค่าเช่าเท่าเดิม
เอาจ่ายเกินมานี่ อยากจะขายต่อไหมอยากจะอยู่ต่อไหมตลาดเนี้ย ฉันบอกกี่ครั้งเรื่องกงตาชั่งเนี่ย
รักษาความเป็นธรรมเหมือนเดิม
ขอโทษลูกค้าเลย มาทางนี้เอาไปทางนี้เลยเร็วๆเดินมา
ดูสินวดเข้าดูแลพวกเขาเหมือนเดิม
ต้องสำคัญนายกให้หมดเลย
ขอบคุณมากเลยเจ๊ช่วยเหลือพวกเขาเหมือนเดิม
เจ๊เหมาเองไม่เป็นไรช่วยกัน ว่าไงเราขายไม่ดีเลยเหรอ ไปขายตลาดฉันไหมยังมีแผงว่างอยู่นะไปไหมล่ะ
ช่วยให้เขามีที่ทำกินเหมือนเดิม ทำทุกอย่าง เหมือนเดิม
ค่าเช่าไอ้ออส นึกว่าฉันลืมหรือไง ไอ้นั่นอะไรน่ะถังอะไรน่ะฉันบอกกี่หนแล้วถังขยะอย่ามาไว้หน้าร้าน ไม่นี่ก็เหมือนกัน
จากคลิปนะคะถ้านักเรียนสังเกตดีๆก็คือมีคนถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปลงใน Facebook ในโลกโซเชียล YouTube ต่างๆเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเป็นสื่อที่ พวกเราใกล้ตัวกันมากๆซึ่งในความเป็นจริงแล้วอย่างเจดาก็คือไม่ได้มีเจตนาจะไล่หรือจะทำร้ายใครแต่เพียงเพราะว่าคลิปที่เราเห็นเพราะฉะนั้นนักเรียนเวลาดูหรือฟังจาก อะไรๆก็ตามจากโทรทัศน์โดยเฉพาะสื่อพวกโซเชียลต่างๆนักเรียนจะต้องใช้การพิเคราะห์วิเคราะห์พิจารณาให้ดี นะคะอย่าเพิ่งไปเป็นนักเลงคีย์บอร์ดคอมเมนต์ว่าร้ายใครนะคะอันนี้ก็จะเป็นผลเสีย จากโลกโซเชียลนะคะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้านะคะจะเข้าเรื่องเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานในการฟังแล้วก็การดูสื่อนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ